สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูแจ่มใสรักเดช ในบทเรียนเรื่อง บทอาขยานบทหลัก ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 คัดตัดตอนมาจากวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณี ตอนสุดสาครเข้าเมืองการเวก เพื่อให้นักเรียนบรรลุตามตัวชี้วัดท 5.1 ป.4/2 และท 5.1 ป.4/4 เมื่อนักเรียนได้เรียนเรื่องนี้แล้ว นักเรียนสามารถ 1. บอกความหมายของคำจากบทอาขยาน 2. สรุปความรู้และข้อคิดจากบทอาขยานเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และ 3. ท่องจำบทอาขยานได้ อาขยานหรืออาขยาน คือบทร้อยกรองที่กำหนดขึ้นเพื่อท่องจำ แฝงข้อคิดคุณธรรม มีคุณค่าควรจดจำไปใช้อ้างอิงในการพูดการเขียน เป็นหลักปฏิบัติในชีวิตจริง
วิธีท่องจำบทอาขยานมี2วิธีคือ 1. ท่องจำเสียงปกติ 2. ท่องจำแบบทำนองเสนาะ สำหรับการท่องจำแบบเสียงปกตินั้นก็คือการออกเสียงอย่างร้อยแก้ว แต่มีเว้นวรรคหรือแบ่งจังหวะอย่างร้อยกรอง ส่วนการท่องจำแบบทำนองเสนาะนั้นจะเป็นการอ่านให้มีเสียงสูงต่ำ หนักเบา สั้นยาว เอื้อนเสียง ท่วงทำนองไพเราะ และแสดงอารมณ์ตามเนื้อหาของบทร้อยกรอง สำหรับบทอาขยานในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 บทหลักนั้น มาจากวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณี ลักษณะคำประพันธ์เป็นลักษณะกลอน8ใช้จังหวะ ในการอ่านนะคะ 3 2 3 หรือ 3 3 3 ตามจำนวนคำแต่ละวรรคบทอาขยานบทหลัก จากเรื่องพระอภัยมณี ตอนสุดสาครเข้าเมืองการเวก ความเดิมตอนที่แล้ว สุดสาครเดินทางไปตามหาพระบิดา โดยมีไม้เท้าเป็นอาวุธ และมีม้านิลมังกรเป็นพาหนะ ระหว่างทางหลงเข้าไปในเมืองผีดิบ พระฤาษีตามมาช่วยให้พ้นจากเมืองผีดิบ ต่อมาพบชีเปลือย และถูกชีเปลือยหลอกผลักตกเหว พระฤาษีมาช่วยไว้อีกและสั่งสอน ดังคำกลอนกล่าวว่า
บัดเดียวดัง งางเงงวังเวงแวว สะดุ้งแล้วเลี้ยวแล ชะแงง เห็นโยคี ขี่รุ้ง พุ่งออกมา ประคองพาขึ้นไปจน บนบรรพต แล้วสอนว่า อย่าไว้ใจ มนุษย์ มันแสนสุด ลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์ พันเกี่ยว ที่เลี้ยวลด ก็ไม่คด เหมือนหนึ่งใน น้ำใจคน มนุษย์นี้ ที่รัก อยู่สองสถาน บิดา มารดารัก มักเป็นผล ที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้ แต่กายตน เกิดเป็นคน คิดเห็น จึงเจรจา แม้นใครรัก รักมั่ง ช่างช่างตอบ ให้รอบคอบ คิดอ่าน นานา รู้สิ่งใด ไม่สู้รู้วิชา รู้รักษา ตัวรอดเป็นยอดดี จงคิดตามไปเอาไม้เท้าเถิด จะประเสริฐ สมรัก เป็นศักดิ์ศรี พอเสร็จคำ สำแดง แจ้งคดี รูปโยคี หายวับ ไปกับตา